ถ้าเกิดเราไปเที่ยวที่ดูไบช่วงปลายปีนี้นะครับ ก็จะมีงาน World Expo เขาจัดอันดับขึ้นมานะครับว่าเป็น1ใน3ของอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
เขาทำสถิติมาแล้วว่าจะเป็นรองอยู่แค่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกับงานฟุตบอลโลกเท่านั้นเอง อย่างงาน Expo เนี่ยนะครับ
ค่ะ
5 ปีจะมีการจัดครั้งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วงานนี้เนี่ยเขาต้องจัดมาเมื่อปลายปีที่แล้วคือปี
ค่ะ
2020 เนี่ยเขาต้องจัดแล้วแต่เผอิญด้วย
อ๋อแล้วไปเจอโควิดก็เลยไม่จัดใช่ปะ
โควิดเขาก็เลยย้าย
อ๋อ
คาดว่าเขาจะย้ายมาช่วงปลายปีนี้คือปลาย 2021 นะครับแล้วก็เจ้าภาพเนี่ยของทางดูไบเนี่ยนะครับเขา
อ๋อค่ะ
ทุ่มงบนะครับถึง 400,000 ล้านบาท ในการสร้าง เหมือนขั้นไปสร้างเมืองขึ้นมาสักเมืองหนึ่งเลย นะครับสร้างเมืองขึ้นมาเมืองหนึ่งเลย
อุ้ย ค่ะ
ทั้งสถาปัตยกรรมต่างๆทั้ง pavilion ต่างๆถ้าเกิดเรานึกไม่ออกนะครับคืองาน
โอ้
World Expo เนี่ยจัดมาแล้ว170 ปีนะครับพี่
โห
จัดมาแล้ว 170 ปีคือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ครับจัดเรื่อยมาเรื่อยมาอาจจะมีการหยุดบ้างตามช่วงสงครามโลกทั้งหลายนะครับจนกระทั่งมาสงครามไวรัสเนี่ยแหละครับก็ขยับมา1
โอ้โห โอ้ เออ
ปี นะครับซึ่งสิ่งก่อสร้างบางสิ่งที่เรายังหลงเหลืออยู่นะอย่างเช่นหอไอเฟล
โปรนะ อืม อ่า
เห็นไหมหอไอเฟลเนี่ยก็คือสร้างในงานเอ็กซ์โปที่ฝรั่งเศสก็เป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พองานเลิกไปปุ๊บเขาก็ไม่ได้รื้อเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นแลนด์มาร์คอันนึงเลยขอ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
งที่ฝรั่งเศสนะครับเมื่อ5 ปีที่แล้วนี่จัดกันอยู่ที่มิลาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับปีนี้ปีที่แล้วหรือปีนี้นะครับมาจัดกันอยู่ที่ดูไบแล้วก็ใช้งบสูงมาก
อ่าค่ะใช่ใช่อัน ดูไบแล้ว โอ้สูงเป็นประวัติการณ์เลยตั้งแต่มีการจัดมาเนาะค่ะค่ะ
ครับ แล้ว ถูกต้องใช่ครับ แล้วก็อย่างงบของพาวิเลียน
ตอนนี้ สร้างเสร็จหมดเลยใช่ไหมฮะ
ของประเทศไทยเองใช้งบประมาณ สร้างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ ของประเทศไทยเองเนี่ยใช้งบประมาณเกือบ900
ค่ะ
ล้าน
โอ้ของไทยนะฮะที่จะไปเปิดที่นั่นใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช้งบ 900 ล้าน ของไทยเอง ใช่ครับของไทยเองเนี่ยใช้งบประมาณ900
ค่ะ
ล้านนะครับต้องเข้าไปเชียร์กันนะครับเข้าไปดูกันเพราะว่าเนี่ยหลายๆปีหลายๆครั้งที่เราจัดมาเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยจะเป็นพาวิเลียนที่มีคนเข้าไปดูเนี่ยติด1ใน 10ตลอด
โอ้ก็ไม่น้อยเลยใช่ใช่ใช่ ค่ะ เข้าไป กัน นอยังไงนะซูม เออแป๊บหนึ่งโอเคได้ทางนู้น
ฮัลโหลครับโอเคครับผม
ค่ะแต่ดิฉันยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรตรงไหนอุ้ยนี่ไงมีรูปขึ้นแล้วค่ะดีมากเลย
ได้ละ ครับ
นะคะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมันเลื่อนมาตอนนี้มั่นใจเหรอคะว่าเขาจะ จัดการแสดงแน่นอน
ก็อย่างนี้ครับด้วยสถานการณ์โควิดปัจจุบันเอาณปัจจุบันณวันนี้ก่อนนะครับยังจัดอยู่นะครับแล้วก็คนไทยเนี่ยยังสามารถเข้าไปเที่ยวที่ดูไบได้
ด้วยปัจจัยอะไร อืม ค่ะ ค่ะ ถึงเมื่อไหร่นะคะวันที่เขาจะค่ะ
นะครับ เขาจะเริ่มต้นจัดวันที่31ตุลาคมนะครับ
อ๋อปลายปีอุ้ยได้แล้วแหละเนาะ
ปลายปีครับก็คือเป็นช่วงฤดูหนาวครับ31 ตุลาคมจนถึงประมาณ31มีนาคมนะครับ
เออ โอ้ย โอเคค่ะ โอ้กำลังดีเนาะอืมน่าจะได้แล้วเนาะตอนนั้นน่ะโควิดน่าจะไหวนะ
ครับ
อ่ะตอนนี้สถานการณ์ที่ประเทศเขาอ่ะ
ก็น่าจะได้แล้วครับ
เขาก็ไปขึ้นชื่อในหนึ่งประเทศเลยที่เขาฉีดโควิดได้ทั่วถึงประชากรของเขา
ครับ เขาครอบคลุมไปประมาณ 40%แล้วครับตอนช่วงนี้
ตอนนี้คือ 40 นะฮะอืม
นะครับเขาคือ 40% แล้วนะครับแล้วเขาก็
อ๋อ
ณปัจจุบันนี้คนไทยยังสามารถเข้าไปเที่ยวที่ดูไบได้นะครับก็เราก็ต้องไปทำ PCR test ก่อนนะครับภายใน
อืม อ๋อ
ไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะครับแล้วก็บินไปภายใน
กี่ชั่วโมง 72 ชั่วโมง
ไม่เกิน 72 ชั่วโมงแล้วก็บินไปนะครับบินไปเสร็จปุ๊บเราก็แค่ไป
ค่ะ ค่ะ
ก่อนไปเราทำวีซ่าก่อนนะครับแล้วก็ทำ PCR test
อื ม
พอไปถึงเสร็จแล้วเราก็แสดง
ค่ะ
เรื่อง certificate อันนี้แล้วถึงจะเข้าไปที่ในตัวดูไบได้การท่องเที่ยวที่ดูไบนะครับถ้าเกิดเราเดินอยู่
อ่ะ อืม ค่ะ
ในพื้นที่โล่งๆเขาเรียกอะไรฮะ
อืม
กลางแจ้งเนี่ยนะครับไม่ต้องใส่แมสแล้ว
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้า
อ๋อเหรออืม
ครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าเป็นอาคารปิดอย่างเช่นไปใน
อืม
shopping mall นะครับไปในร้านอาหารอันเนี้ยเขาจะให้เราใส่แมสนะครับแล้วก็ก่อน
ซึ่งก็แปลว่าตอนนี้ทุกอย่างเขาก็ไม่ได้ปิดเลยคือเขาไม่ได้ปิดกิจการเลยคือเขาก็ให้บริการปกติเนาะอืม
ไม่ปิดเลยครับ ปกติเพียงแต่ว่าเขายังมีเขาเรียกเป็นเที่ยวแบบ new normal นะครับอย่างเช่นร้านอาหารเนี่ยนะครับก็คือโต๊ะหนึ่งนั่งไม่เกิน 4คน
ค่ะ ก็ต้องเออเออเขาก็มี
โต๊ะหนึ่งนั่งไม่เกินมี social distancing
อ่าฮะค่ะค่ะเขาก็จัดอืม
นะครับโต๊ะหนึ่งนั่งไม่เกิน 4 คนก็มีการ
โอเค
เขาเรียกอะไรมีการจะ test อุณหภูมิก่อนเข้าไปนะครับ
อืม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 อันนั้นก็อันนี้ก็ต้องเป็นนั่นมันน่าจะเป็นมาตรฐานใหม่แล้วเนาะ
ใส่แมสเข้าไป อย่างเงี้ยครับ เป็นแบบนี้แหละเป็น new normal ถูกต้องครับเป็น new normal แล้วครับ
มันน่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ของทั้งโลกแล้วล่ะเนาะอ่ะสรุปว่าตอนนี้ก็คือเปิดแล้วถึงไม่ต้องรอถึงตุลาถ้าใครอยากจะไปดูไบช่วงนี้ก็เขาก็ไม่ได้ห้ามถูกไหมฮะแต่ต้องทำตามข้อปฏิบัติที่เขามีอยู่เนาะ
ใช่ครับ ไม่ได้ห้ามครับ ตาม ใช่ถูกต้องครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ทีนี้ตอนแหมนี่ก็ไม่อยากจะถามช่วงโควิดว่าดูไบเขาเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงแล้วก็ประเทศเขามีปัญหาว่าการจัดการบริหารถ้าเทียบกันเนี่ยเขา โอเคไหม
เขาบริ เขาโอเคครับด้วยจำนวนประชากรเขาไม่เยอะนะครับแล้วก็
feeling ของประชาชนเออ อืม
บอกต้นเขามีวัคซีนเขามีวัคซีนหลายตัว นะครับเขามีอันดับหนึ่งเลยเขาเป็นซิโนฟาร์ม
อ๋อ
นะครับเขามีซิโนฟาร์มเขามีไฟเซอร์
อ๋อ เขาได้ซีโนฟาร์ม
นะครับเขามีไฟเซอร์เขามี
อ๋อเขาก็ เรียกว่าเขาเปิดกว้างเปิดกว้าง
แอสตราเซเนกา เขามีหลายตัวนะเขามีหลายตัวให้ฉีดให้กับประชาชนนะเขานะครับ
อ๋อ เป็นเพราะว่าเขามีตังค์ใช่ปะเขาก็เลยซื้อทุกยี่ห้อเลยดูสิ
ถูกต้องครับเขาใช่ครับเขามีตังค์ครับเขาซื้
เขาซื้อทุกยี่ห้อ แต่อันนี้เขาก็ต้องไปเข้ากับโคแวคของไอ้ทาง
อแล้วก็ซื้อง่าย
อะไรนะสหประชาชาติใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมจริงๆน่ะ
ๆถูกต้องครับใช่ครับเขาก็ดู
ถูกไหมแต่ว่าของไทยเราน่ะเราไม่ตัดสินใจไปเข้าโคแวคน่ะเราก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการจัดสรรปันส่วนแบบนั้นถูกไหมแต่อันนี้เขาต้องได้รับจัดสรรปันส่วนมาด้วยและในขณะเดียวกันรัฐบาลเขาเปิดกว้างด้วยเขาก็เลยได้ทุกยี่ห้อเลย
ครับ แล้วเขาก็ครับแล้วเขาก็ติดต่อ ครับ
แล้วก็เขาอาจจะไม่ติดเรื่องงบประมาณถูกปะบอกว่าเพราะว่าของไทยเราก็มีมาแถลงเหมือนกันว่ายี่ห้อนั้นแพงกว่าต้องเรียกค่ามัดจำล่วงหน้าอะไรแบบนี้ทางนู้นก็คงไม่แคร์ใช่ปะว่าเออยี่ห้อไหนฉันก็
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับเพราะจำนวนเป็น จำนวนประชากรเขาน้อยไงครับแค่ประมาณ11 ล้านคนเท่านั้น
อืม เออเออใช่ใช่ใช่เนาะ
นะครับเพราะฉะนั้น
โอเค
มันจัดการได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะครับง่ายง่ายขึ้นเยอะนะครับ
อื ม ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เดี๋ยวโปรแกรมทัวร์นะสมมุติตอนนี้เราจะขายเอ็กซ์โปนี่แหละเนาะว่าปลายปีอ่ะดิฉันว่าช่วงนั้นน่าจะปลอดภัยพอสมควรแล้วแต่ใครจะไปตอนนี้ก็ไปได้ลองดูเสนอโปรแกรมทัวร์หน่อยว่าถ้าตอนเอ็กซ์โปคนอาจจะเยอะก็ได้นะแต่ถ้าสมมุติเอาไปเที่ยวปกติเนี่ยอืม
ครับผมใช่ครับ อืม ช่วง คือ ครับคือช่วงเนี้ยไม่ควรไปอะครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดูร้อน
ค่ะ
นะครับเป็นช่วงฤดูร้อนของที่กำลังเนี่ยตอนนี้กำลังเข้าฤดูร้อนของเขาแล้วนะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยอุณหภูมิกลางวันประมาณ 40กว่าองศาครับ
โอ้ โอ้โอ้ อ๋อเป็น อื ม อ๋อค่ะ โอ้ย
ซึ่งไม่เหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็
เลย
โดยส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าชาวชาติอื่นๆเนี่ยเขาจะไปช่วงประมาณปลายปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับคิดว่าไปปลายปีดีกว่ามันจะทำให้เราสนุกกับการท่องเที่ยวด้วยอากาศที่เย็นสบายนะครับ
อืมนะ นะคะ เออแล้วร้อนๆอย่างนี้ประชากรเขาทำยังไงอ่ะเขาก็ร้อนเขาก็ไม่เที่ยว
อยู่ในตึกอย่างเดียวเลยครับ <chuckles> อยู่ในจริงๆครับพี่ผ้
เนาะ โอ อืมใช่ใช่ใช่
มเคยไปช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะครับ
อืม
การเดินระหว่างตึกต่อตึกเนี่ยส่วนใหญ่เขามีใต้ดินเขามีใต้ดิน้นะครับทีนี้ผม
โอ เชื่อมมุดลงไปอืม
ก็เคยเดินระหว่างตึกโดยเดินกลางแจ้งนะครับเหมือนอยู่ซาวน่าแห้งเลยครับแบบเดินไปร้อนลมพัดร้อนอุมาเลยครับ
อ่า ค่ะ โอ้
ครับ
แล้วพายุทะเลทรายนี่มันมาตอนหน้าไหนอ่ะ เฮ้ยมันจะมีทะเล
เขาจะมาตอนช่วงฤดู
พายุทะเลทราย
จะก่อนช่วงฤดูร้อนนะครับช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภาอะไรประมาณแบบนี้ครับ
อืม โอ้ โอ้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ต้องไปเลยนะคะอังั้นก็
ครับ ครับใช่ครับ
สื่อสารถึงคนไทยนะถ้าจะไปเที่ยวละแวกนี้ก็ไปปลายปีเลยนะคะจนถึงเดือนมีนาเนาะประมาณเนี้ยเออน่าเที่ยว
อืม ครับผม อืม ครับใช่ครับ
พี่ชอบนะอากาศตอนเย็นเขาเย็นมากเลยอ่ะสบายเลยแหละ
ถูกต้องครับเย็นสบายนะครับพี่นะยังใส่ผ้าคลุมสบายเลย
เนาะ นะแล้วไม่เหนียวไม่เหนียวตัวด้วยเออไม่เหนียวตัวเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่ะ พูดถึงคนอาหรับที่แถวนี้ดีกว่าว่าเขานิสัยใจคอเขา
อืม ครับ
บางทีเราก็เห็นเขาคุมหน้าคุมตาเนาะเราก็เป็นอย่างนั้นเรากลัวเรากลัวในใจอะแต่จริงๆแล้วโดยอุปนิสัยใจคอนี่เขามอง
ครับ อืมครับ
คนต่างชาติหรืออย่างนักท่องเที่ยวพวกเราเป็นยังไงบ้างอะ
คนไทย อืม ก็ ต้องบอกก่อนว่าเราไปใน พื้นที่ที่เขาเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วอย่างเช่นดูไบเองหรือเป็นอาบูดาบีเองกลุ่มรัฐเหล่านี้เนี่ยเขา
อืม
welcome
อืม
นักท่องเที่ยวมากนะครับแล้วเขาต่างคนต่างนั้นเคยเดินทางมาประเทศไทยรู้จักประเทศไทยเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า
อืม อืม
บางทีเขามารักนอกเหนือจากมาเที่ยวแล้วมารักษาตัว
อืม
มาทำทรีทเมนต์ต่างๆนะครับที่มาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะรู้จักคนไทยในนามว่าคนไทยเนี่ย
อืม
friendly มากเป็น land of smile เนี่ยยังใช้ได้อยู่และยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
พอเขาเจอคนไทยเนี่ยปุ๊บเขาจะรู้ทันทีเลยว่าเป็นไทยแลนด์มาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะ
อืม
welcome
ค่ะ อันนี้ก็ข้อได้เปรียบของเราเนาะว่าเออเราเพราะว่าเขารู้จักเราดีเขามาใช้บริการทางการแพทย์เราอะไรนะข้อมูลของเรา
ดีเลยสำหรับคนไทยนะครับ ครับผม ครับ ครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นของส่วนเป็นของอาหรับประเทศอื่นเนี่ยก็อาจจะน้อยลงไปหน่อยนึงตามระดับลงไปนะครับ ถ้าเกิดอย่างเป็นแต่จริงๆแล้วอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอิหร่านเองอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็นึกว่าเขา
อ๋อไปถึงตรงนู้น
ค่อนข้างเคร่งมากค่อนข้างเคร่งมากแต่เขาก็
อิหร่านจอร์แดน เนาะแถวนู้นเนาะ
อิหร่านเนี่ยจะค่อนข้างเคร่งกว่าอย่างผู้หญิงสุภาพสตรีเนี่ยนะฮะก็จะต้องโพกหัว และโพกศีรษะ
อืม
โพกศีรษะเป็นแบบของเขา
หรือตะลุกตาอืม
พวกฮิญาบ
ค่ะ
พวกฮิญาบเนี่ยนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะนะคะ ก็ติดตาม 70 ยังแจ๋ได้ในทุกแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียนะคะตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ทั้งหมดนะคะแล้วพบกันค่ะ